ข้อรำพึงที่สามพระเยซูเจ้าประสูติณเมืองเบธเลเฮม บทภาวนาสิบบทนี้เพื่อ กระแสเรียกพระสงฆ์นักบวชในสังฆมณฑลของเรา ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามาริอา
เปี่ยมด้วยพระสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อตายอาเมน
บรรดาวิญญาณในไฟชำระและวิญญาณที่ไม่มีใครคิดถึงและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญและโปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
วันทามารี
เปี่ยมด้วยพระสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเป็นปีสุขใจหรือไทยละเริงแจ่มใสเบิกบาน ดวงมาเลิงลืมสรานแสสองโลกขับขานประสานเสียงเพลงสรรเสริญมาริยา เชิญชาวเราร้องบรรเลงด้วยเพลงสาดุดี สรรเสริญแม่มารี คงจะดีสุภาพสาบซึ้งในพระการุณ ขอเธอทูลก้มกราบตลอดชีวิตตราบนิ รันดร์ สรรเสริญพระแม่มารีสาตรีเลิศล้ำรำไพชาวไทยทั้งหลายมาขอพึ่งบุญ มารดาผู้ทรงการุณคนกลางแจกจ่ายพระคุณเจือจุนวิญญาณให้รอดปลอดภัย เชิญชาวเราร้องบรรเลงด้วยเพลงสาดุดี สรรเสริญแม่มารี พรหมจารีสุภาพสาบซึ้งในพระการุณ ขอเธอทูลก้มกราบตลอดชีวิตเรา นิรันดร์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พระเยซูเจ้าตรัสกับเราว่าผู้ใดมีตั้งแต่สองคนขึ้นไปภาวนาในพระนามของพระองค์พระองค์จะประทับอยู่วันนี้เรามาชุมนุมกันณที่นี้ นะตอนอันดับแรกเพื่อเราจะได้ขอบคุณพระเป็นเจ้าสำหรับวันเวลาที่พระองค์ประทานให้กับเราโมทนาพระคุณพระองค์สำหรับ สิ่งต่างๆที่พระองค์ประทานให้กับเราขณะเดียวกัน เราจะได้วอนขอพระพรจากพระเจ้าเพื่อการดำเนินชีวิตของเราจะได้อยู่ในหนทางของพระองค์ และเป็นพิเศษเราภาวนาสำหรับเปโตรถือเรฮิวและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วบรรดาญาติพี่น้องของเราที่ได้จากเราไป แต่อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เราจะร่วมในบูชามิสานี้ให้เราจะได้ขอโทษต่อพระเป็นเจ้ายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อเราจะได้เป็นผู้เหมาะสมที่จะร่วมกันประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้
อ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม ดังนั้น พี่น้องทั้งหลายเราไม่มีพันธะใดๆ ที่จะต้องดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ ฝ่ายต่ำ ถ้าท่านดำเนินชีวิตตามธรรมชาติฝ่ายต่ำท่านก็จะตายแต่ท่านกำจัดกิจการตามธรรมชาติฝ่ายต่ำ ด้วยเดชะพระจิตเจ้า ท่านก็จะมีชีวิต ใครๆที่มีพระจิต ของพระเจ้าเป็นผู้นำก็เป็นบุตรของพระเจ้า ท่านทั้งหลาย ไม่ได้รับจิต การเป็นทาสซึ่งมีแต่ความหวาดกลัวอีก แต่ได้รับจิตการเป็นบุตรบุญธรรม ทั้งทำให้เราต้องออกมาว่า อับบาพ่อจ๋า พระจิตเจ้าทรงเป็นพยานยืนยันร่วมกับพระจิตของเราว่า เราเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเราเป็นบุตร เราก็เป็นทายาทด้วย เป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสตเจ้า หากเราร่วมรับการทรมานกับพระองค์ เราก็จะรับพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระองค์ด้วย นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอดพระเจ้าของข้า
ขอพระเจ้าเมตตา ช่วยมาช่วยกู้ปราบศัตรูแตกพ่ายกระจายหนีคนรังเกียจเกลียดชังพระภูมิให้หลบลี้พระองค์ผู้ทรงชัย แต่คนดีดีใจได้เข้าเฝ้า องค์พระเจ้าทำมามหากุศล จักสบสุขสดใสในกมล เป็นล้นพ้นสุดสันจำนันจาจงรับ
เชิญรับ
เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีกพระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ในมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ พระสถิตดำริสุดวิสัยทรงปกป้องคุ้มครองสรรพภัย ปวงแม่ไม้ลูกกำพร้าพระปาณี พระประธานเคหาที่อาศัยคนยากไร้มีที่พักสมศักดิ์ศรี ช่วยนักโทษทั่วไปได้เสรีต่างยินดีปรีดาทั่วหน้ากัน แต่ว่าคนคิดคดกบฏพระไม่ลดละหยิ่งยโสด้วยโมหัน จะไร้ถิ่น เคหาสารพันขาดสุขสันต์อาภัพต้องอับจนเชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า ขอข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
จงสรรเสริญพระเจ้าของเราเถิด พระองค์เลิศเจ้าฟ้าจอมราคี จอมราศีทรงรับแบกภาระมนุษย์นี้ให้เรามีสุขสันต์ทุกวันมา พระเจ้าผู้อำนวยช่วยให้รอด ทรงเป็นยอดโลกนาถที่ปรารถนา เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกา ช่วยนำพาปวงชนพ้นความตายเชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า ขอข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า ฮาเลลูยา
สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิด อันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์รับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกัน เมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตที่จะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอบรรดาชีวิต กับธุลีธรรมดาความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้ว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงนึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระสันตะปาปาเลโอ พระสังฆราชสุรศรีพงษ์จรัสศรีและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงนึกถึงพี่น้องที่หลับไปเพราะความหวังจะได้กลับคืนชีพเปโตรถือเลฮิว บรรดาญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาคณะสาวกบุญญาราศีมัคคีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติโดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน ก่อนครับ พระกายพระคริสตเจ้า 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 พระกายพระคริสตเจ้า
อาหารที่ทานกันทุกทุกวัน แม้จะอีกมีกี่วัน ก็ยังมีวันสูญสิ้น แต่มีอาหารที่พระประทานกิน อาหารบำรุงชีวิตไม่ สูญสิ้นละพร อาหารประทานจากพระเป็นเจ้า ที่พระองค์ทรงโปรดเกล้า ให้เจ้าในครั้งคราวก่อน นั่นคือมานา ที่พระเมตตาทรประทานให้เจ้าทานก่อนเข้า ดินแดนสัญญา มานา อาหารทานแล้วยังตาย ไม่เหมือนมานาใหม่ ที่ได้จากพระบุตร มานาใหม่นี้ เมื่อทานแล้วมีชีวา หล่อเลี้ยงบำรุงวิญญาณชีวาคงนิจนิรันดร์
เรารับความช่วยเหลือในพระนามพระเจ้า
พระองค์ทรงสร้างฟ้าและดิน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราร่วมใจกันภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดเสกบ้านนี้ ให้ทุกคนในบ้านมีสุขภาพดี เป็นคนบริสุทธิ์มีชัยชนะต่อบาปเป็นคนเข้มแข็งใจสุภาพอบอ้อมอารีมีความกตัญญูต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นบิดาของเขาต่อพระบุตรและต่อพระจิตขอให้พระพรคงอยู่ในบ้านและอยู่กับทุกคนทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้ำเสกมีฟังน้ำเสกไปด้วย
เพลงบ้านเราหน้ายี่สิบเอ็ดนะครับ
น้ำน้ำเสกอยู่
บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา วันทาดาราสกาวดาวพรางสมทางนภา ประสบองค์พระมารดา ก็เท่าประสบพระองค์ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา
ถวายบ้านและครอบครัว ข้าแต่พรหมจารีมารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง
พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งพระแม่ให้เป็นที่พึ่งของคริสตชน พวกลูกขอยึดพระแม่เป็นมารดา
และเป็นผู้พิทักษ์รักษาบ้านและครอบครัวของลูก
โดยอาศัยอานุภาพอันทรงฤทธิ์ของพระแม่
โปรดคุ้มครองป้องกันบ้านและครอบครัวของลูกให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวงอาทิไฟไหม้น้ำท่วมฟ้าผ่าพายุร้ายแผ่นดินไหวโจรผู้ร้ายอันธพาลและภัยอื่นๆโปรดอวยพรพิทักษ์รักษาและป้องกันทุกคนในบ้านนี้ดังลูกของพระแม่ โปรดช่วยพวกลูกให้พ้นจากอุบัติเหตุและเคราะห์ร้ายทั้งมวลแต่เหนืออื่นใดโปรดทรงขอพระราชทานอันจำเป็นเพื่อพวกลูกจะได้พ้นจากบาปข้าแต่มารีอุปถัมภ์ของคริสตชนโปรดภาวนาสำหรับทุกคนที่อาศัยในบ้านนี้ที่ได้ถวายตนแด่พระแม่ตลอดไปด้วยเถิดอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า